สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ tdedbot เราจะมาสอนงานใช้งานตัวบอท auto fishing นะครับก่อนอื่นเราจะให้ดูตั้งค่านะครับ จะเป็นขนาดหน้าจอ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่หน้าจอว่างๆนะครับ ตรง Display Setting นะ Scale Layout ตรงนี้นะครับ ต้องปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Display Resolution ตรงนี้ต้องขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย นะครับ การตั้งค่าจะมีแค่นี้นะครับ วิธีใช้งานก็คือเราวิ่งมาที่ตกปลานะครับ จากนั้นกดตกปลานะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวบอทนะครับ ล็อกอิน แล้วก็เลือกนะครับ เลือกหน้าจอ แอล ดี Player ที่จะใช้งานนะครับ ไม่ตรงกัน จากนั้นกด Start ได้เลยนะครับ Overlay ตรงนี้คือกรอบแดงๆนะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ อืม ไม่ต้องเปิดก็ได้ หรือจะเปิดก็ได้ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ อัตราตก ปลาอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณ มันมีผลจากคอมพิวเตอร์ ถ้าของใครเป็นตัวเก่าๆแบบช้าๆหน่อยแบบตัวเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะมีผลนะครับ อืมทำให้ตกปลาพลาดนะครับ ยิ่งของใครเป็นตัวคอมตัวใหม่ๆ สเปคใหม่ๆนะครับ แรงๆ ซี พี ยู เป็น Gen ห้า ไอ ห้า Gen สิบ หรือว่า Ryzen สามพัน บวกอะไรเงี้ย มันจะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ Windows ใช้เป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่า แค่นี้แล้วก็ตกได้เรื่อยๆนะ ตรงนี้เราปิดไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องมองกรอบ แล้วตรงนี้ผมเปิดให้ได้ได้เห็นว่าระบบระบบมันจะทำงานอยู่ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตกไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ สมมุติว่าเราจะหยุดใช่ไหมแล้วเราก็เปลี่ยนเหยื่อ นะครับแล้วก็ตกต่อได้นะครับ แต่ว่า เราควรจะเรียกเหยื่อให้เสร็จตั้งแต่แรกนะ เราควรจะเรียกเหยื่อเสร็จแต่แรกนะครับ วิธีก็คือกด get นะครับเรียกเหยื่อเสร็จแล้วนะครับกด get แล้วก็กดใหม่นะ เดี๋ยวผมจะตกให้หมดหมด stamina ที่เหลืออยู่นะครับเพื่อทดสอบว่าระบบแม่นยำที่จะ ตกสำเร็จนะครับอัตราตกปลาสำเร็จ ถ้าเราปิดตัวกรอบมันจะผมว่าน่าจะดีกว่าน่าจะทำงานได้ดีกว่า มันน่าจะลดแรมการใช้แรม โอเคครับ ก็ อัตราตกสำเร็จก็ของผมนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานตัว Auto Fishing นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ใช้งานฟรีช่วง Closed Beta ครับ ขอบคุณครับ